สวัสดีครับ ผมเคยอธิบายที่มาของคำว่าวารินชำราบมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมไปถ่ายวิดีโอ งานแห่พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศเนปาล มาประดิษฐานที่วัดวารินทราราม และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ากราบไหว้และสักการะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขากลับ ผมผ่านสวนสาธารณะ น้ำโจ้กวาริน ก็เลยถือโอกาสแวะไปดูอีกครั้งหนึ่ง ผมเคยมาดูนานแล้ว ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และมาดูเป็นระยะระยะ มาถึงวันนี้เวลาผ่านมา ห้าสิบหก ปีแล้วครับ ผ่านมาใกล้ๆ ก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหล น้ำจะไหลลงมาที่บ่อพักก่อน แล้วจึงต่อท่อ ลงไปที่ด้านล่าง มีการบันทึกประวัติการบูรณะเอาไว้ด้วย จะลองเปิดน้ำดูครับ ผมนำภาพถ่ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาให้ดู และต่อท้ายด้วยคลิปเดิมที่เคยทำไว้แล้วมาให้ดูด้วย สวัสดีครับ อำเภอวารินชำราบเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัด Ubon Ratchathani อยู่คนละฝั่งของแม่น้ำมูล เดิมเป็นหมู่บ้านขึ้นกับเมืองจำปาสักชื่อบ้านนากรจอ ต่อมาได้ขอตั้งเป็นเมืองวารินชำราบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ลดฐานะลงเป็นอำเภอหนึ่งของเมืองเขมราชจนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ทางราชการได้รวมอำเภอทักษิณอุบล กับอำเภอวารินชำราบเข้าด้วยกัน เรียกชื่อว่าอำเภอวารินชำราบมาจนถึงปัจจุบัน พื้นที่ของตัวอำเภอเป็นที่ราบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลำน้ำไหลผ่านหลายสาย รวมทั้งห้วย หนอง คลอง บึง ที่มีน้ำใต้ดินไหลซึม ซับดินให้ชุ่มชื่น มีพันไม้ขึ้นเขียวชอุ่ม อยู่ตลอดปี ความหมายของชื่อเมือง วารินชำราบ เท่าที่ดูยังคลาดเคลื่อนอยู่ ผมจะขออธิบายให้ความเห็นดังนี้ครับ คำว่า วาริน มาจากคำว่า วาริหรือวารี แปลว่า น้ำ เป็นคำในภาษาสันสกฤตและบาลี ส่วนคำว่า ชำราบ มาจากภาษาขอม ถ้าออกเสียงตามภาษาขอม จะออกเสียงว่า จอมเรียบ คำว่า จอมเรียบ มาจากคำว่าเจเรียบ จอมเรียบ หมายความว่า น้ำซึมผ่านดิน อาจจะเทียบกับคำว่า แทรก หรือชำแรก คำว่าจอมเรียบ เขียนได้สองแบบ ดังนี้ ผมเขียนคำว่า วารินชำราบ เป็นภาษาขอมมาให้ดู ณ ที่นี้ด้วยครับ เนื่องจากคำว่า วาริน เป็นภาษาสันสกฤต จึงขอเขียนด้วยอักษรปัลลวะ คำว่า วารินชำราบ มาให้ดูด้วย บริเวณนี้มีน้ำไหลออกมาจากตาน้ำตลอดเวลาทั้งปี ไม่มีเหือดแห้งเลย ชาวบ้านนำน้ำนี้ไปใช้ในการอุปโภค เมื่อมีพิธีนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำน้ำจากแหล่งนี้ไปประกอบพิธีด้วย คำว่า วารินชำราบ คำว่าวาริน เป็นภาษาสันสกฤต คำว่าชำราบ เป็นภาษาขอม หมายถึงน้ำซึมออกมาจากแผ่นดิน ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าที่ราบแต่อย่างใด วารินชำราบเป็นอำเภอที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีแม่น้ำมูลไหลผ่าน เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ชาวอำเภอวารินชำราบ เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่ชื่อว่า เมืองแห่งดอกบัว จังหวัด Ubon Ratchathani ที่ว่าการอำเภอหลังแรก สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่า อำเภอทักษิณูปนิคม ผู้ดำรงตำแหน่งในอำเภอคนแรก คือท้าวธรรมกิติ เป้ยสุวรรณกูฏ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในสมัยของขุนภูพิพัฒน์เขต แท่งเมนัก ในอำเภอคนที่สอง ได้ย้ายที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ จากฝั่งอำเภอเมือง Ubon Ratchathani ข้ามแม่น้ำมาตั้งที่บ้านคำน้ำแซบ ตำบลธาตุ แล้วเปลี่ยนชื่ออำเภอเป็น อำเภอวารินชำราบ ตามความหมายของชื่อ บ้านคำน้ำแซบ ซึ่งหมายความว่าหมู่บ้านที่มีน้ำซับ น้ำซึม ที่มีรสอร่อย และไหลรินอยู่ตลอดเวลา อันเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอวารินชำราบ หลายคนเข้าใจว่าหลายคำในภาษาไทยเป็นคำยืมมาจากเขมร แต่ที่จริงคำนี้เป็นคำขอมที่พูดกันมากว่า สี่พัน ปี วันนี้เสนอภาษาขอมในภาษาไทย คำว่าชำราบ นำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้อง ตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไป อีกมากมาย สวัสดีครับ